เอาเป็นพี่ของพี่ฮาคีเหรอพี่ พี่เวสพี่เวสพี่เวสพี่ชายพี่ฮาคีเนี่ย
รู้จักกัน
สามนาที โอ้ย หนึ่งนาทีผ่าน โอ้ยไม่ทัน ไม่เข้า เจาะเกาะไม่เข้า สองนาทีผ่าน สามสิบวิสุดท้าย โอ้ โอ้ โอ้ย หมดยังหมดยังหมดแล้วพอพอหมดเวลา
ยอดยอดโอ้โห คู่นี้ใหญ่แล้วนะจะใหญ่กว่านะผม
เจ้ากูมาเตะเสาไฟฟ้า